ทุกอย่างมันก็จืดจะหมดแหละมันอะไรอะไรต่างๆมันก็ คือมันดับของมันนะมันจะค่อยๆมันจะจืดจางของมันเรื่อยๆแหละคืออยู่ในเส้นทางนะคือพวกสัญญา หรือลองนึกเรื่องรักรักใคร่ๆมันเป็นยังไงก็ยังนึกไม่ออกเลย ก่อนนะก็คือคิดว่าความรักเป็นยังไงโอ้ยดีงั้นอย่างงี้ แต่เดี๋ยวนี้มันนึกไม่ออกว่าอารมณ์ความรัก คือมันฟุ้งไม่ขึ้นนะ มันก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงความรัก ว่ามันเข้าใจคือ มันเข้าใจว่า เป็นยังไงจะบอกว่าเมตตาก็ไม่ใช่ไม่เมตตาก็ไม่ใช่อ่ะ จะบอกว่ามัน สงสารเด็กมันเมตตาเด็ก มันรักเด็กจะบอกว่าพวกนี้มันก็ไม่ใช่จะบอกว่าใช่มันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สักอย่างทั้งรักแล้วก็ไม่รัก แต่ว่ามันเข้าใจ ท่านอยากจะพูดก็พูดไป เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของ แต่ละคนที่เขา อยากจะพูดเลยนะเขาอยากจะพูดเขาพูด ทุกอย่างมันมีเหตุให้เป็นไปเท่านั้นแหละ เหตุเนื่องด้วยมีคน ตรงมีคนถามเหตุเนื่องด้วยความสืบเนื่องของการ พูดมันต่อเนื่อง มันก็ไหลไปเป็นเรื่องเป็นราวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็เหตุของการอยากพูดเนี่ยก็มี คือท่านพูดอย่างนี้มันก็ไม่ได้มัน ท่านพูดออกไหนอ่ะ ก็คือท่านอธิบาย ท่านพูดยังไงก็คือมันก็ต้องเคลียร์ท่านก็มีคำก็ต้องมีคำอธิบายของท่านนั่นแหละเวลาใครไปถามว่าเนี่ยเห็นท่านเทศอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เข้าใจอยากจะ นิมนต์ขยายความอะไรก็คือก็ว่าไป คือใครที่พูดอะไรไปคือก็ต้องรับผิดชอบนั่นแหละว่าสิ่งที่ตนเองพูดออกไปจะตอบก็ได้ไหมเนี่ย แต่ถ้านั่นแหละก็คือถ้าถึงสุดทางแล้วคือมันก็จะไม่มานี่หรอก เขาก็จะพูดได้อธิบายได้จิตเดิมแท้จิตไม่เดิมแท้มันเป็นยังไงในเส้นทางเนี่ยมันก็จะเห็นเกิดดับนั่นแหละก็จะมีความเชื่อมันมีความเชื่อ ตามคำพูดในการรู้เห็นที่ยังไม่สุดทางก็จะเห็นว่าเป็นเกิดดับหนึ่งแล้วเนี่ยไม่มีเกิดไม่มีดับไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับตอนนั้นน่ะ แล้วบุคคล แต่ละรูปนะคือมันไม่เหมือนกัน คือ อย่างที่หลวงตาพูดเนี่ยมันก็เป็นความรู้หนึ่ง ที่รู้ คือญาณอย่างรู้ ใจสัตว์อ่ะ คือว่ามันจะไปเกิดภพภูมิไหนติดข้องกับอะไรเนี่ย มันคือจตู อะไรจตูปปาติยานหรืออะไรนี่แหละคือเราก็ไม่ค่อยจะ ไอ้นี่เรื่องพวกนี้ คือญาณมันมีตั้งเดี๋ยวเขาก็ว่ากันญาณ9ญาณ16นี่มันมีเยอะแยะ มันมีเดียวเนี่ยคือญาณรู้นี่แหละ คือการรู้แจ้งนี่คือมันไม่ต่างกันรู้แจ้ง จิตแจ้งใจรู้แจ้งสภาวะธรรมเนี่ยแต่ว่าการที่จะไปรู้ การที่ว่าผู้ที่สำเร็จแล้วจะไปรู้ใจคนอื่นทั้งหมด ต้องรู้ทั้งหมดคือมันก็ไม่ใช่ มันก็เงียบทั้งหมดนั่นแหละก็คือใครจะไปรู้แบบประตูบอกว่าคือมันเงียบอยู่ในจิตในใจมันไม่มีว่ามันจะหวือหวาอะไรอ่ะก็คือเข้าใจไหมมันคือความสงบเงียบจากปัจจัยกิเลสนั่นแหละคือในการที่มัน พ้นมันรู้แจ้งมันหายสงสัยเนี่ยจิตมันก็เลย สงบนิ่งไม่หวั่นไหวเนี่ย คือไม่มีการไปไม่มีการมานั่นมันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่รู้แล้วมันจะไปเป็นอะไรนะ แต่ที่มันเป็นอะไรมันเป็นเพียงการกระแสภายนอก กระแสภายนอกก็คือก็เรื่องราวนั้นเรื่องราวนี้จิต คนนั้นคนนี้กิเลสในจิตคนนั้นคนนี้ มันก็มีแต่ความว่างกระแสมวลอะไรต่างๆที่มันไม่มีเลยมันว่างจากธุลีทุกอย่าง เนี่ยอันเดียวมันก็ก่อไม่ได้มีอะไรปรากฏเลยอ่ะ คือมันเป็นของว่างมันไม่มีเครื่องหมายเข้าใจไหมมันไม่มีเครื่องหมายจะไปรู้ได้ไง มันรู้อยู่ว่ามันไม่เห็นอะไรอ่ะคือมันว่างนั่นแหละไม่เห็นอะไรเนี่ยคือมันก็รู้อยู่แต่ว่า พวกคนก็ต้องการที่จะไปรู้อย่างอื่นอย่างรู้อย่างอื่นอะไรสักอย่างที่มันค้างคาอย่างเงี้ย อย่างเหมือนกับว่างนั่นแหละรู้ว่า บอกว่าว่างไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่ว่า มันก็เห็นว่างนั่นแหละมันก็รู้ว่าว่างไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรมันก็มี ที่เขาบางคนมันก็เลยเถียงกันเรื่องไม่มีอะไร แต่ถ้าเขาเข้าใจแล้วคือมันจะไม่ไปเถียงหรอกว่ามีอะไรหรือว่าไม่มีอะไร สำคัญก็คือ มันสำคัญทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าเพราะว่ามันอาศัยไง คือการเป็นกิเลสเนี่ยการมีการเกิด มันอาศัยกันเกิดเท่านั้นนะคือมันอาศัยกันมันไม่ใช่ว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดดๆเดี่ยวๆไม่ใช่ แต่ที่ยกเป็น สิ่งที่มองเห็น ให้เข้าใจ โดยหลักธรรมก็คือก็ตัณหาหรืออุปทานอย่างเงี้ย มีความอยากเกิดขึ้นมันก็คือก็เพราะว่ามันมีอุปทานมันมีอุปทานก็เพราะว่ามีความอยากเงี้ย แล้วก็เป็นมีภพอย่างเงี้ยมีชาติซึ่งมันในขณะนั้นมันมีทั้งหมดเลยที่มันเกิด นั่นแหละแต่หลักก็คือที่พูดถึงในการแยกเป็นสำนวนก็คือว่าอุปทาน เพราะมันมีการยึดให้ค่าหมายว่าเป็นอะไรอยู่นั่นแหละ นะมันก็เรียกว่ากิเลส ยึดมากก็มันก็มีมาก ยึดน้อยมันก็มีน้อยอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละก็รู้เฉยๆรู้เฉยๆ ตรงนี้มันไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ทุกคนมี ทุกคนสัตว์มี แต่ว่าไม่ยอมรับไม่ยอมทำความเข้าใจมัน รู้เฉยๆมีแล้ว ในทุกคน มันก็เหมือนกับว่า ทุกดวงจิตมันเป็นอรหันต์อยู่แล้วคนสัตว์เป็นอรหันต์อยู่แล้วถ้ากล่าวถึงความบริสุทธิ์ของจิตใจนะ จิตใจมันไม่เคยมีบาดแผลมันไม่เคยมีด่างพร้อยมันไม่เคยมีประวัติอะไรเลยอ่ะแต่ที่มันเป็นประวัติมันคือการหมุนวน ที่เรียกว่าจิตมันไม่สะอาดนั่นแหละมันยังแปดเปื้อนก็คือจริงๆมันก็ไม่แปดเปื้อนอ่ะเข้าใจไหม เหมือน อย่างนี้ มันเหมือน มันเป็นเหมือนลูกแก้วดีกว่าลูกแก้วโป่งๆอ่ะซึ่งมันข้างในมันมีความกลวงอ่ะมันมีความว่างความกลวงอ่ะลูกแก้วกลมหรือว่าบาเลีย ง่ายๆเปรียบเสมือนพวกนี้คือลูกแก้วกลมๆ ลูกแก้วกลมๆอ่ะทรงกลมอ่ะทีนี้ก็คือคำว่าลูกแก้วหรือว่าดวงแก้วเนี่ย หรืออุปมาเหมือนจิตเนี่ย มันคือนี่แหละลูกแก้วดวงแก้วที่มันโปร่งใสนี่แหละทีนี้ลองมันไปโยนเอามันไปคุกขี้คุกฝุ่น เอาไป เปื้อนเลือดผู้คนมาโอบกอดมาพิศวาสมันเนี่ยจูบมีลิปสติก เอาน้ำหอมมาฉีดพ่นทาฆ่ากัน มันไม่สามารถที่จะ คือมันไม่สามารถที่จะซึมเข้าไปข้างในนี้ได้ มันจึงสะอาดอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมัน แต่โดยธรรมชาติของมันที่มันไม่รู้มันนี่แหละ นี่แหละปัญหามัน คือก็นี่แหละทุกคนมันคือพุทธะอยู่แล้วมันคือจะบอกว่าอรหันต์อยู่แล้วไม่รู้นี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงบอกให้รู้นี่ไงแต่ผู้คนมันไม่ยอมรู้มันจึงต้องมาทำ คำพูดของครูบาอาจารย์ท่านที่ท่านผ่านมาแล้วเจอมาแล้วท่านถึงว่าชำระจิต ชำระจิตทำความสะอาดจิตใจทำความสะอาด คือจิตใจอะชำระจิตให้มัน ขาวสะอาดผ่องใสเนี่ย อย่ามัวแต่อะไรกับข้างนอกอย่ามัวแต่ทำความสะอาดข้างนอกอย่ามัวแต่เช็ดถูข้างนอก เช็ดถูจิตใจคือล้างชำระจิตใจคือท่านก็จะบอกแต่ว่าผู้คนเมื่อฟังแล้วก็คิดว่ามันมีอะไรสักอย่างต้องไปลงมือทำกับอะไรสักอย่างเนี่ย ต้องมาทำอย่างนั้นนี้เพื่อที่จะให้จิตใจมันสะอาดไปเช็ดให้มันสะอาดนี่ คือเพราะว่าไปยึดในสำนวนภาษาไงแต่สำนวนภาษาเราต้องตีให้มันแตกในความหมายที่มันไม่เกี่ยวกับภาษาคือต้องเข้าใจมัน ไอ้นี่แหละก็คือที่คนส่วนน้อยมันเข้าใจยากมันก็เลยต้องไป อะไรเพี้ยนๆวิปลาส ต่างๆนานาด้วยการอุบายอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีอุบายเลย มันไม่เคยมีอุบายเลยที่จะไปรู้เนี่ยแต่ว่าก็ นั่นแหละ เพราะว่าผู้คนมันมีอุปนิสัยที่มีอุปทานนะคือโดยทั่วไปมันมีอุปนิสัยที่เป็นอุปทาน ก็เลยต้องมีเหยื่อล่อ <laughs> เหยื่อล่อหรือว่ากลวิธีอุบายต่างๆนี่แหละ เหมือนคนที่ต้องการ พึ่งอะไรสักอย่างอ่ะง่ายๆก็คือ พึ่งพระอย่างเงี้ยพึ่งของเครื่องของรางเงี้ยก็มี สักองค์อย่างเงี้ยที่เขาชอบอ่ะยื่นให้เขาไปเงี้ยคือเหยื่อล่อไปก่อนเนี่ย เหยื่อล่อไปก่อนพอเขาโน้มมาเนี่ยก็ค่อยๆนะค่อยๆทำให้เขาเข้าใจ เหยื่อ แล้วก็ทำให้เขาเห็นโทษของเหยื่อคลายเหยื่อแล้วก็เนี่ย ไม่สนใจกับเหยื่อแต่ว่าเนี่ยมาหันมาสนใจกับความอยากข้างในตนเองเนี่ยมันก็เป็นนี่เป็นอุบายวิธี แต่ถ้าหากว่าใคร เข้าใจแล้วมีปัญญาดีเนี่ยคือมันไม่ต้องอะไรมากไง มันไม่ต้องอะไรมาก ก็เพราะว่าโลกเนี่ยมันมีเป็นอะไรอยู่โดยอุปนิสัยของสัตว์โลกมันคือความมีความเป็นก็เลยต้อง ใช้ความมีความเป็นนั่นแหละโน้มน้าวเข้ามา มีการกราบไหว้บูชาจุดธูป3ดอก จุดธูปเท่านั้นดอกเท่านี้ดอกจุดเทียนโน่นนี่สวดคาถาบทนั้นบทนี้ เพื่อโน้มน้าวแต่ถ้าติดอยู่ตรงนั้นมันก็อยู่ตรงนั้นนะ ติดอยู่ตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้น บวงสรวงก็อยู่กับบวงสรวงสวดก็อยู่กับสวด มันก็อยู่กับก็คืออุปทานอย่างหนึ่งเช่นกันการสวดมันก็คืออุปทานอย่างหนึ่งเนี่ยติดอยู่ใน การสวด นู่นนั่นนี่เพื่อที่คิดว่ามันดีอ่ะมันจะพิเศษอะไรพวกเนี้ยมันก็คือการติดข้องอยู่ในอะไรอย่าง กราบไหว้บวงสรวงก็คือก็ติดอยู่ในอะไรสักอย่าง แต่ถ้าหากว่าใครมีปัญญาและเข้าใจในทั้งหมดเนี่ย มันถึงจะข้ามผ่านได้ก็เห็นว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ทาง มันยังไม่ถึงที่สุดอย่างนี้ แต่กำลังของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็อยู่ในแค่ว่ากราบไหว้บูชาบางคนก็อยู่กับการห้อยพระห้อยของรางห้อยเครื่องรางพึ่งพาอาศัยอยู่คนนั้น บังคับเขาไม่ได้เคี่ยวเข็นให้เขาพัฒนาจิตพัฒนาใจยกจิตยกใจ ให้สูงให้สะอาดขึ้นกว่านี้ไม่ได้ มันปัญญาใครปัญญามัน บางคนมันก็เลยต้องบอกแล้วบอกอีกเหมือนดังที่พระเจ้าพูดกับพระอานนท์ว่า พระพุทธเจ้าไม่ทำกับ ภิกษุทั้งหลายแล้วไม่ทำกับพวกเธอเนี่ยอย่างทนุถนอมเลย ไม่ทำอย่างทนุถนอมเหมือนพวกช่างหม้อค่อยๆทำน่ะค่อยๆปั้นหม้อขึ้นมาด้วยความทนุถนอมกลัวมันแตกแต่ท่านจะคอยชี้แนะ คอยชี้แนะคอย ตักเตือนกล่าวแล้วกล่าวอีกว่านั่นเป็นโทษนะอันนั้นเป็นโทษภัยอันนั้นไม่ควรทำนะอันนั้นไม่ควรทำแต่เนี่ยควรทำอย่างนี้นะเนี่ยท่านจะแนะนำอย่างนี้เขาเรียกว่าคอยขนาบแล้วขนาบอีก นั่นแหละคือท่านไม่ได้ท่านจะคอยขนาบแล้วเตือนเตือนแล้วเตือนอีกอ่ะ เรียกว่าไม่ทำเหมือนช่างหม้อที่ทำกับหม้ออย่างทนุถนอมแต่พระองค์ก็คอยเตือนแล้วคอยขนาบแล้วขนาบอีกก็คือเพื่อที่จะ ให้เข้าถึง ความเป็นธรรม เข้าถึงความเป็นธรรมที่มันเป็นแก่นธรรมไม่ควรไปติดอยู่ตรงแบบนั้นๆต้องคอยเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีกขนาบแล้วขนาบอีก นั่นแหละ บางคนมันก็ คือก็ใช้เวลาไม่เหมือนกัน ก็บอกง่ายบางคนก็บอกง่ายบางคนก็บอกยากเงี้ยแนะนำคือบอกยากก็หมายถึงว่าต้องแนะนำบ่อย บอกง่ายก็คือแนะนำไม่มากเงี้ย มันก็ได้ผลต่างกันบางคนก็แนะนำนิดหน่อยก็เขาก็ เข้าใจได้เร็วแล้วก็มีความเพียรอาศัยกำลังตนเองส่งไปถึงจุดหมายได้บางคนก็ บอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีกเนี่ยก็ ยังไม่เข้าใจก็ยังหมุนวนอยู่กับเดิมๆก็ต้องใช้เวลาต่างกัน มันก็มีหลายแบบหลาย คือหลายระดับท่านจึงแยกออกมาเป็นบัวสามเหล่าสี่เหล่า คนหลายประเภทอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ไม่รู้นั่นแหละอยู่ที่รู้กับไม่รู้นั่นแหละถ้ารู้น่ะ ถ้ารู้มันก็จะง่ายต่อการถ้าไม่รู้จะวนเวียนอยู่กับ นอกเส้นทางแล้วก็วนเวียนอยู่ในเส้นทาง ที่วนเวียนอยู่นอกเส้นทางมันน่ากลัว แม้แต่อยู่ในเส้นทางมันก็ยังน่ากลัวอยู่นะถ้าว่า โอเคแหละถึงมรรคถึงผลในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าก็ยังสนุกสนานเนี่ยก็ยังเรียกว่าประมาทอยู่เนี่ย มันก็ยัง คือมันก็ยังน่ากลัวอยู่คือต้องไปเจอทุกข์อ่ะ เหมือนอย่างที่ เนี่ย พระโสดาบันเนี่ยยังมีการเกิดอยู่เนี่ย ก็เกิดก็3ชาติ7ชาติ4ชาติบ้างอย่างเงี้ย1ชาติบ้างคือก็แล้วแต่ กำลังแล้วแต่กำลัง แล้วแต่กำลังของแต่ละบุคคล ราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตก็มีภพชาติที่ต่างกัน กระแสอยู่แต่ขี้เกียจแล้วก็ได้มัวสนุกกับโลกแต่ว่าก็มีศีลห้านี่แหละไม่กระทำผิดไม่ทำชั่วแต่ก็ยังติดข้องอยู่มันก็ทำให้พัฒนาไปช้าก็จะมีการเกิดยาว คือหลายภพชาติหลายภพชาติมันก็ไม่เกิน7 ชาติอย่างเงี้ย ผู้ที่ยังมี ติดข้องราคะอยู่ก็จะประกอบคุณความดีก็คือก็ติดอยู่ในการ นี่แหละประกอบคุณความดีนะคือมันทำความดี แต่ไม่ค่อยจะทำภาวนาอย่างเงี้ยก็จะติดอยู่ตรงนี้ ก็จะอยู่สวรรค์ความเป็น มีสวรรค์นาน อย่างโทสะพวกนี้ก็คือก็เช่นกันโทสะพวกนี้ <coughs> ก็จะเกิดเช่นกัน แต่เราเนี่ย มันก็จะมีทั้งก็คือมันจะมี การที่มีศีลนะถึงจะมีโทสะแต่ก็เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ คือมีเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อศีลธรรมคือมีศีลมีธรรมมีศีลห้านั่นแหละซื่อสัตย์ต่อผู้ครอง ไม่ละเมิดศีลห้าแต่ราคะโทสะโมหะก็มี อยู่ในระดับ มากในระดับของพระโสดาบันนะ แต่มันจะไม่มาก เหมือนชาวบ้านเหมือนปุถุชนทั่วไป มันต่างกันมันจะมีการเกิดที่ต่างกัน ทีนี้ก็คือสำคัญที่ปัญญานี่แหละปัญญาล้วนๆคือที่จะเข้าใจเห็นโทษภัยแล้วก็ กูมัวจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะกูต้องพาตัวนี้ออกจากตัวนี้ดีกว่าก็มีความเพียร สำคัญก็คือก็นี่แหละวิริยะนี่แหละความเพียรสำคัญเพียรมีสตินี่แหละ คือเราก็เคยพูดแล้วว่า คำว่าเพียรมีสติเนี่ยมันอยู่ในทุกหมวดของสติปัฏฐานสี่ไม่มี สติปัฏฐานสี่ข้อไหน ที่ขาดความ เพียรไม่มีเพราะว่าความเพียรเนี่ยมันเป็นมรรคไง มันเป็นมรรคมันอยู่ใน สัมมาสติไง ข้อสัมมาสติทั้งข้อสติปัฏฐานสี่มันคืออันเดียวกัน มันคืออันเดียวกันเพียงแต่ว่าแยกมาเป็นอริยบทแยกมาพูดในอริยบทด้วยการมีสติ สัมปชัญญะ รู้อ่ะก็คือรู้ชัดอ่ะรู้ชัดอยู่ในอริยบทยืนเดินนั่งนอน อยู่ในอริยบทหรืออยู่ใน กาย การดูกายดูเวทนา ดูจิตดูธรรมอย่างเงี้ยคือธรรมก็คือก็หมายถึงว่า อารมณ์ราคะโทสะโมหะเนี่ยคือมีธรรมมันมีธรรมเป็นอารมณ์ ธรรมอารมณ์ก็คืออารมณ์ที่เป็นธรรมไหนมันผุดขึ้นราคะผุดขึ้นโทสะ หรือว่าโมหะผุดขึ้นมันก็รู้ จิตนี่คือจิตเป็นยังไงอ่ะ มันนึกมันปรุงก็คือก็ต้องเรียกอย่างนี้คือมันนึกมันปรุงมันคิด ก็เพียรก็คือเพียรรู้มัน เวทนาอย่างเงี้ยคือเวทนา พอใจคือ คือ เวทนาที่เป็นสุขนะ ที่เป็นสุข สุขทางกายก็ดีสุขทางกายรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋ากายกระฉับกระเฉง มันก็เกิดความพอใจยินดีกระชุ่มกระชวยในกายหรือในความที่ว่า นั่นแหละที่เอาร่างกายไปทำอะไรก็รู้สึกสดชื่นก็เรียกว่าเวทนาอันเป็นสุขทางกายและก็ทางใจมีกายเคลื่อนไหวหยิบจับสัมผัสนู่นนี่นั่นก็รู้สึกคือรู้สึกอ่ะคือเหล่านี้มันเหล่านี้ มันจะเป็น สมถะมันจะเป็นสมถะที่มันไม่ต้องใช้กำลังเยอะ มันไม่ต้องใช้กำลังเยอะแต่มันจะมี เขาเรียกว่าสตินี่คือสมถะสัมปชัญญะนี่คือปัญญา อันนี้ก็คือมันเป็นความละเอียดครับปีอีกนะแต่มันไม่ค่อยจะมีใครพูดถึงว่าสติคือสมถะหรอก มันจะมีการเพ่งจ้อง จดจ่ออย่างเงี้ย ก็คือมันก็ใช้กันก็คือการดูมันรู้มันนี่แหละรู้มันดูมันนี่แหละมันก็คือก็สมถะก็คือสติเนี่ย สติรู้สัมปชัญญะก็คือเขาเรียกว่าชัดรู้ชัดรู้ทั่วเนี่ยมันก็คือสติปัญญามันก็คือสมถะกรรมฐาน ไอ้สมถะวิปัสสนา มันสองอย่างมันจะขาดกันไม่ได้ถ้าขาดกันมันก็เป็นเพียงแค่ ความเฉยก็จะเป็นโมหะมันเป็นโมหะหรือว่าความ อุเบกขา มันเฉยอ่ะ มันเป็นโมหะหนึ่งเช่นกัน ฉะนั้นก็คือในกรณีที่เราบอกว่ารู้เฉยๆเนี่ย มันจึงเป็นสมถะที่จะทำให้เกิดวิปัสสนาก็คือจิต มันต้องไอ้สมถะมันก็มันเหมือนกับว่า รู้แค่รู้เฉยๆเหมือนกับว่าจับมันไว้อ่ะ จับมันไว้แล้วก็รู้ก็คือรู้ดูมันเดี๋ยวสัมปชัญญะความรู้ชัดหรือว่าความเข้าใจมันจะค่อยๆปรากฏ มันจะค่อยๆเห็นความจริงขึ้นในการรู้นั้นๆ ชัดขึ้นชัดขึ้นมันก็จะเป็น ไอ้สัมปชัญญะหรือว่า ญาณรู้ ญาณรู้อ่ะคือญาณก็คือรู้นั่นแหละมันก็เป็นรู้ชัดอีกแบบหนึ่ง มันก็เป็นที่เขาเรียกว่าวิปัสสนา ญาณ หรือรู้นั่นแหละมันก็อยู่ในอันเดียวกันแต่ถ้าหากว่าเรายิ่งแยกมัน ก็จะยิ่งเยอะ ก็ยิ่งคิดเยอะ คิดตามเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้ยิ่งอธิบายมันก็จะยิ่งเพี้ยนมันจะมีความหมายที่แตกออกไป คือเขาเรียกว่าปรุงแต่งเยอะ ฉะนั้นก็คือในอดีตพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่อธิบายเยอะไง ไม่อธิบายเยอะเหมือนทุกวันนี้นะโอ้ทุกวันนี้อธิบายเนี่ย ไปหมดเลย ครูบาอาจารย์ท่านที่ท่านถึงมรรคถึงผล มีในระดับต้นๆระดับกลางระดับสูงสุดไม่ค่อยจะไม่ท่านไม่ค่อยจะอธิบายหรอกระดับสูงสุดท่านจะมีความ สงบนิ่งเงียบมากกว่าไม่จำเป็นท่านก็จะไม่พูดแต่ระดับลงมาเนี่ย ระดับลงมาก็จะมีการพูดตามกิเลส อนาคาก็จะพูดน้อยหน่อย สกิทาก็จะพูดมากกว่าหน่อยโสดาก็จะพูดมาก โสดาพูดมาก คือกิเลสเยอะไงแต่บุรุชนทั่วไปเนี่ย คือได้ทั้งวันเนี่ย พูดได้ทุกเรื่องเลยถามมาตอบไปได้หมด มันจะต่างกัน